สวัสดีครับวันนี้ตอนจะมารีวิวเกม Roblox ทีนี้เล่น EatSand ดีกว่า ก่อนแรกเราต้องเริ่มเลย
EatSand คือเกมเกี่ยวกับอะไรครับ
กินทรายกินน้ำกินน้ำลาวาอะไรแบบนี้
แล้วของจริงกินได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เข้ายังไงครับ
กด Roblox กด EatSand แล้วก็กดเลย เท่านี้ แล้ว มาถึงก็ได้กินเลย กินน้ำขนาดนี้ กินน้ำด้วยดิ โอ้ กินเหมือนโอวัลตินเลย ตักน้ำมั่งตักน้ำ <laughs> ว่ายน้ำท่าอะไรเนี่ย น้ำอร่อยเอา ให้เพื่อนเจอลูกโป่งเหรอเอานี่มันลูกโป่งกบนี่หว่า เพื่อนไม่มีอะไรกินไหม เพื่อนกินแต่น้ำ ไป มาเดี๋ยวเพื่อน เรากินโอวัลตินอยู่นะ เพื่อนไง เพื่อนคะ มากินด้วยกันไหมครับ ไงเพื่อนครับผม
ดูไกลๆครับ
ตักน้ำ แล้วก็ดื่มกินเลยครับผม เพื่อนเลยเพื่อนครับ โดดกันโอ้ยตรงนู้นมีภูเขาไฟนี่เอง ถ้าเกิดเราลงไปตักอะแล้วเราโดนลาวาใช่ไหมเราต้องรีบดื่มเลย เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวไหม้แล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ โดดกระโดดกระโดดกระโดด นี่ไงเสียงเพื่อนมาแล้วเพื่อนที่โดนลาวา เพื่อนโอเคไหม โอเคนะเพื่อน เสียงก็ตลกอ่ะ มาเพื่อน ทีนี้เราจะกินอันนั้นแหละ เพื่อนกิน เพื่อนเรากินอันนี้ดีกว่านะ โอ้โหเสียงกรอบดีจัง <laughs> ตลกอ่ะ
เราต้องทำอะไรบ้างพูดด้วย
กินเลยครับผม แล้วก็ ว้ายเพื่อน เอื้อ ตายเลย เราอยู่เกาะเดิมดีกว่า กินไฟไปเรื่อยๆก็ได้คะแนน กินไปเรื่อยๆก็ได้อิ่ม ไหนกระเป๋ามีอะไรไหมไม่มีเลย ดื่มต่อ เฮ้ยอิ่มเหลือเกิน อยากกระโดดขึ้นไปบนหลังคา กระโดดเอากระโดดขึ้นมาไม่ได้ อย่าเอา รถกระจกเข้ามา ไม่เอาอยากขึ้นข้างบน เฮ้ยเริ่มขึ้นได้แล้ว ติด ถ้าเกิดเราอยากขึ้นเราก็ต้องปีนบนหัวต้นไม้ นี่ โอ้ยติดติดขึ้นไปเด็ก ตักทรายมา กินเข้าปาก ก็รอ ขึ้นไปไม่ได้ก็ต้อง พยายามขึ้น เฮ้ยกระโดด เข้ามา นี่ถ้าเกิดอยากใช้ ตักเข้ามา กินเปล่าๆเลย ครับผม อ่ะฝนตกแล้วครับผม เข้าไปในไหนดีครับผมเข้าไปในเต็นท์ก็ดีแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรากินทรายเปียกอ่ะเราจะไม่ได้คะแนน จริงๆ เพื่อนพอ เพื่อนนะครับพอนะคะ อ่ะ มาอยู่ในนี้ก็ดีเลยนะ กินในนี้เนี่ยมันอร่อยไหมเพื่อนอร่อย อร่อยสิเพื่อน มา
ใกล้จบยังครับ
ยังครับผม
จบอันนี้แล้วปิดคลิปก่อนนะครับ
โอเคค่ะ เมื่อไหร่ฝนจะหมดเนี่ยเพื่อน เพื่อนเราอยากอยู่กับผู้หญิงอ่ะ นี่ตักอันนี้มา ทรายมา ดื่มเลยนะครับกินเลยแบบเปล่าๆไม่มี แก้ว ตักทรายมากินไม่มีอะไร เพื่อนอยากออกไหม ไปตักน้ำหมู ตักน้ำด้วยสิเพื่อนแล้วเราก็เข้าไปในนี้ แล้วเราก็ แบบไม่มีเลยเพื่อนโอเคไหมเพื่อน เอา มีน้ำขึ้นมาได้ไงเพื่อนครับ เราตักดีกันนะเพื่อนครับ กินเลยบึมยำ
ใกล้จบยังครับ
ยังครับผม มาแล้วมาเอานี่ให้เอากล่องวางไว้ตรงนี้ ไม่เอาไม่อะไรอยากมีเลย เพื่อนครับมาเร็วๆหน่อยนะครับ โอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยมาเชียว โอ้โห เหรียญก็ตั้งเยอะเนี่ย โอ้ยหญิงเอานี่มันหัวใจนี่หว่า เพื่อน เพื่อน เพื่อนครับ เท่านี้ก่อนนะครับ
ไหนครับ
นี่ครับ ด้านนี้ก่อนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะผม บ๊ายบาย